สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้ผึ้งก็มีเคล็ดลับความสวยความงามมาฝากให้กับทุกคนเหมือนเดิมค่ะ และสำหรับวันนี้มีสูตรสำหรับผิวเปล่งปลั่งมาฝากให้กับทุกคนนะคะ และที่สำคัญวัตถุดิบก็มีอยู่แค่สองตัวค่ะ สองตัวค่ะ วันนี้ และที่สำคัญนะคะ ยังอยู่ในหมวดของดินสอพองค่ะ นี่ค่ะดินสอพองเจ้าเก่าของผึ้ง ถุงเนี้ยทุกคนเชื่อไหมว่า ห้าบาทห้าบาทนะคะ เพิ่งซื้อมาในราคา ห้าบาทนะคะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งเป็นคนลพบุรีข้าวของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องดินสอพองเนี่ยมันก็จะถูกเนาะค่ะ โอเคค่ะ ตัวแรกก็คือดินสอพองนะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะก็จะเป็น น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเป็นส่วนผสมที่จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเปล่งปลั่งค่ะ ผึ้งเคยบอกไปว่าดินสอพองเนี่ยมันจะช่วยเอ่อดูดซับความมันบนใบหน้า และก็ยังช่วยเอ่อกระจัดสิวเสี้ยนนะคะ แล้วยิ่งวันนี้นะคะ มาเพิ่มเติมด้วยน้ำผึ้งนะคะ โอ้โห มันจะทำให้หน้าเรานี้นุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนใบหน้าของเราได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมกันเลย และที่สำคัญก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือใช้ดินสอพองเม็ดแค่นี้พอค่ะ ก้อนแค่นี้พอค่ะ ก้อนเล็กๆ และผึ้งก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันจะต้องมีส่วนผสมของน้ำ ผึ้งก็เลยใช้ดินสอพองก้อนเล็กๆตะกี้นี้ อ่า แล้วก็ใช้น้ำ เอ่อ ละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผึ้งละลายดินสอพองกับน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็มาเทน้ำผึ้งลงไปนะคะ รู้สึกว่าคลิปนี้จะรวดเร็วไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไป ก็กะเอานะคะ ไม่ต้องไปเน้นค่ะ ว่าจะต้องสองช้อนชาหรือจะอะไรนะคะ ไม่ต้องเน้นค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคนให้เข้ากัน เนื้อดินสอพองก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่ามันจะมีน้ำผึ้งเข้ามาช่วย คนให้เข้ากันเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพิ่งล้างหน้ามาแล้ว สูตรนี้นะคะ ทำอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ใครเอ่อมีผิวมัน ใครที่หน้ามันอ่ะ ก็ทำสักสามครั้งนะคะ ทำสักสามครั้ง ส่วนใครที่แบบว่าผิวแห้งก็ตัวนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ ทำสองครั้งได้ เพราะว่ามันมีน้ำผึ้งคอยช่วยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะมาทาบนหน้าของผึ้งนะ ผึ้งขอใช้มือนะคะ ก็แบบนี้นะ ป้ายบนหน้าเราค่ะ ให้ทั่วหน้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้ทั่วหน้า สูตรนี้เอ่อเราจะวนนิดนึงนะคะ วนวนก็เปรียบเสมือนการขัดหน้านิดนึงนะ สูตรนี้ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ สิบห้า นาที แล้วเราค่อยไปทำการล้างออกนะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ล้างด้วยน้ำสะอาดปกตินี่แหละ แล้วก็รอบสองเราก็ล้างด้วยเอ่อโฟม หรือจะเป็นสบู่เหลวนะคะ ดินสอพองเนี่ยสารพัดสูตรมากเลยค่ะ สูตรเยอะมาก เดี๋ยวผึ้งจะค่อยๆทยอยเอามาบอกทุกคนนะ ถุงนี้ผึ้งคงจะต้องใช้แบบว่า <laughs> ยันยันปีหน้าปีในค่ะ เพราะว่า ผึ้งก็จะสลับสับเปลี่ยนทำกับสูตรนู้นสูตรนี้นะ นี่ค่ะทุกคน ก็พอกทิ้งไว้อย่างนี้นะ สูตรนี้เอ่อใกล้รอบดวงตาได้นะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ใช่มะนาวเนาะ สูตรที่แล้วมันแบบว่ามันมีมะนาวเป็นส่วนผสม เผื่อใครกลัวแพ้นะ แล้วก็เว้นรอบดวงตาไว้ แต่สูตรนี้ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันมีน้ำผึ้งคอยประโลมผิวอยู่แล้ว ให้ไม่แพ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีแล้วค่อยไปทำการล้างออกนะคะ ขอทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ ค่ะ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ และผึ้งก็อยากจะบอกว่าสูตรนี้ดินสอพองที่เราเอ่อพอกไว้บนหน้าเนี่ย มันจะไม่ตึงๆเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ สูตรนี้มันมีส่วนผสมของเอ่อน้ำผึ้ง เอ่อตัวเนื้อดินสอพองเนี่ยมันก็เลยจะเป็นแบบนี้แบบว่าเหนียวๆด้วยน้ำผึ้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ้งขอตัวไปล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ ผึ้งก็ได้ล้างหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และผึ้งอยากจะบอกทุกคนว่าตอนที่ผึ้งล้างหน้าอยู่นะ หน้าผึ้งเนี่ย ลื่นมากค่ะ ลื่นเหมือนเราขัดหน้าเลยนะ ทั้งลื่นทั้งเนียนทั้งเรียบจริงๆค่ะทุกคน และยิ่งมาซับหน้านะ หน้านี่แบบว่า มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มจริงๆค่ะ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมันได้เอ่ออะไรเติมเต็มไปที่ผิวอ่ะ เออ จริงๆค่ะ จริงๆแล้วมันก็มีแค่น้ำผึ้งนะ แล้วก็เอ่อดินสอพองนะ เออ มัน มันทำให้หน้าเราดีได้ขนาดนี้เลยนะคะ จริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสูตรนี้นะ ทำเลยนะคะ ต้นทุนน้อยมากๆ ไม่รู้รวมกันแล้วถึง ห้า บาทหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ เออ ในการใช้ครั้งหนึ่งนะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ใครสนใจก็ทำเลยนะคะ รับรองค่ะ หน้าเด็กแน่นอนค่ะ และยังไงก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ